อะไร นะ
Le gusta la cachimba, le jala la cachimba, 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 a le gusta, le gusta la cachimba,
ออมสินออก แปดหนึ่งกับสอง เจ็ด รัฐบาลออก เจ็ด สองห้ากับเจ็ดศูนย์ โอ้ มัน เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวตกเทรนนะคะนำมาฝากค่ะ
a le jala, le jala la cachimba.
ไม่ได้นึกถึงออมสินเลย
คนที่ตนีทีเหนียว คนแบบนี้ จะไร้ญาติขาดมิตรนะ แม้แต่ลูกหลานญาติพี่น้อง ก็ยังไม่รักเลย แล้วคนอื่นจะรักได้ยังไง
หากว่าบุญของน้องยังมี หากอ้ายนี้ยังฮักคงมั่น ขอให้เฮา
ได้แค่นี้เองค่ะ พลาดสองตัวล่างค่ะ แต่ได้สามตัวล่าง แนวสลากนะคะ ถ้าพลาดเราก็ยังมีรางวัลสามตัวไว้ได้ทุนคืนนะคะ แต่ยังไม่ได้ตรวจรางวัลใหญ่นะคะ เดี๋ยวต้องนำสองเจ็ดไปตรวจรางวัลใหญ่ มาโชว์ให้เพื่อนๆดูมีแค่นี้เองค่ะ งวดนี้โนเสียดายไปออกออมสิน แต่ออมสินเราก็ไม่ซื้อไง เพราะเราซื้อสลากค่ะ ใครปังๆนะคะ ดีใจด้วยค่ะ ได้นิดเดียว พลาดสองเจ็ดล่าง แต่ได้สามตัวล่างค่ะ แนวสลาก แต่ก็ยังได้นะคะ แต่ยังไม่ได้ตรวจรางวัลใหญ่ค่ะ เดี๋ยวถ้าโชคดีจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ใครไม่ถูกไว้ลองงวดหน้าเนาะ ใครซื้อสองเจ็ดข้างล่าง มีสิทธิ์ถูกเก้าสองเจ็ดนะคะ ไปตรวจรางวัลใหญ่กันค่ะ ปัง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 